สไลด์ที่หนึ่ง ฉลากปุ๋ยที่ถูกต้อง ปุ๋ยเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญอย่างมากในการทำการเกษตร เป็นปัจจัยการผลิตที่เป็นต้นทุนที่สำคัญอย่างหนึ่ง ภาครัฐจึงกำหนดให้ปุ๋ยเป็นสินค้าที่มีกฎหมายควบคุมเฉพาะ ซึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติปุ๋ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติปุ๋ย ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลักการเลือกซื้อปุ๋ย หนึ่ง ภาชนะหรือกระสอบปุ๋ยต้องใหม่ ไม่มีรอยฉีกขาด หรือเย็บใหม่ สอง ควรเลือกซื้อจากผู้ขายที่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยเท่านั้น ไม่ควรซื้อปุ๋ยจากพ่อค้าเร่ สาม ควรขอเอกสารกำกับปุ๋ย และใบเสร็จรับเงินจากผู้ขายทุกครั้ง สี่ เลือกซื้อปุ๋ยให้เหมาะสมกับดินและพืช ห้า ปุ๋ยชีวภาพต้องเก็บรักษาอย่างถูกต้อง ตรงตามวิธีการรักษาที่ระบุบนฉลาก หก ฉลากปุ๋ยต้องชัดเจน และมีรายละเอียดของปุ๋ยแต่ละประเภทถูกต้องครบถ้วน ปุ๋ยเคมี แบ่งเป็น ปุ๋ยเคมีสูตรทั่วไป และปุ๋ยอินทรีย์เคมี ซึ่งต้องขึ้นทะเบียนปุ๋ย และระบุเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีบนฉลาก ปุ๋ยเคมีมาตรฐาน ปุ๋ยเคมี ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ต้องขอหนังสือสำคัญรับแจ้ง และระบุเลขใบรับแจ้งบนฉลาก ภาพประกอบฉลากปุ๋ยเคมี ตัวอย่างฉลากปุ๋ยเคมี ซึ่งต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีตามที่ได้แจ้งไว้ด้วย โดยบนฉลากประกอบด้วย คำว่าปุ๋ยเคมี ชื่อการค้า สูตรปุ๋ย ระบุหมายเลขทะเบียนปุ๋ยเคมี ระบุปริมาณธาตุอาหารรับรอง กรณีแบ่งบรรจุปุ๋ยต่างประเทศ ชื่อและเครื่องหมายการค้า น้ำหนักระบบเมตริก ข้อแนะนำการใช้ปุ๋ย ชื่อผู้ผลิต และสถานที่ผู้ผลิต และมีรายละเอียดกรณีแบ่งบรรจุปุ๋ยจากต่างประเทศ ต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีไว้บนกระสอบหรือภาชนะบรรจุ การตรวจสอบปุ๋ยเคมี โดยการใช้โมบายแอปพลิเคชัน ทำการดาวน์โหลดในโทรศัพท์ได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยการพิมพ์ค้นหา ดี โอ เอ AgriFactor ของแต่ละระบบ และเข้าใช้งาน โดยทำการคลิกที่ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ จากนั้นนำเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีมาใส่ ปุ๋ยเคมีมาตรฐาน เจ็ด ชนิด แอมโมเนียมซัลเฟต หรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ซูเปอร์ฟอสเฟต ศูนย์ ยี่สิบ ศูนย์ ดับเบิลซูเปอร์ฟอสเฟต ศูนย์ สี่สิบ ศูนย์ ทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต ศูนย์ สี่สิบหก ศูนย์ โพแทสเซียมซัลเฟต ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ โพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ปุ๋ยเคมีมาตรฐานได้รับการยกเว้นการขึ้นทะเบียน แต่ต้องขอรับหนังสือสำคัญรับแจ้งปุ๋ยเคมีมาตรฐาน และระบุเลขที่หนังสือสำคัญรับแจ้งไว้บนฉลาก ตัวอย่างฉลากปุ๋ยเคมีมาตรฐาน ซึ่งต้องระบุใบรับแจ้ง เลขที่ปธ.ตามที่ได้แจ้งไว้ด้วย โดยรายละเอียดบนฉลากปุ๋ย มีดังนี้ มีคำว่าปุ๋ยเคมีมาตรฐาน ชื่อสามัญ ชื่อการค้า สูตรปุ๋ย ชื่อและเครื่องหมายการค้า ระบุหมายเลขรับแจ้ง ปธ.น้ำหนักระบบเมตริก ปริมาณธาตุอาหารรับรอง ปริมาณธาตุอาหารรอง ชื่อผู้ผลิตและสถานที่ผลิต และชื่อผู้ผลิตปุ๋ยในต่างประเทศ ระบุหมายเลขรับแจ้ง ปธ.และระบุชนิดและปริมาณสารเป็นพิษ ต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีไว้บนกระสอบหรือภาชนะบรรจุ เพื่อใช้ในการตรวจสอบปุ๋ยเคมีมาตรฐาน สามารถตรวจสอบโดยใช้โมบายแอปพลิเคชัน โดยดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยการพิมพ์ค้นหา ดี โอ เอ AgriFactor จากนั้นเข้าใช้งาน โดยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ แล้วนำเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีมาตรฐานมาใส่ ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ตามพระราชบัญญัติปุ๋ย จะประกอบด้วย ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง แมกนีเซียม แคลเซียม หรือกำมะถัน ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริม เหล็ก แมงกานีส ทองแดง สังกะสี โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ได้รับการยกเว้นการขึ้นทะเบียน แต่ต้องขอรับหนังสือสำคัญรับแจ้ง ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง และระบุเลขที่หนังสือรับแจ้ง บนฉลากด้านซ้าย ดังนี้ ใบรับแจ้งเลขที่รสจุด วงเล็บกรมวิชาการเกษตร ตัวอย่างฉลากปุ๋ยเคมี ชนิดธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ซึ่งต้องระบุใบรับแจ้งเลขที่รสจุด ตามที่ได้แจ้งไว้ด้วย ภาพแสดงการระบุหมายเลขรับแจ้งรสจุด และคำเตือนอักษรสีแดง การระบุคำเตือนด้วยอักษรสีแดง สามารถตรวจสอบธาตุอาหารรอง โดยการใช้โมบายแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยการพิมพ์ค้นหา ดี โอ เอ AgriFactor การใช้งานสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ แล้วนำเลขทะเบียนธาตุอาหารรองมาใส่ การขึ้นทะเบียนปุ๋ยชีวภาพ เมื่อปุ๋ยชีวภาพที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้ว จะได้รับเลขทะเบียนปุ๋ยชีวภาพที่จะพิมพ์บนภาชนะบรรจุหรือกระสอบ ตัวอย่างฉลากปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยชีวภาพตามที่ได้แจ้งไว้ด้วย รายละเอียดบนฉลากปุ๋ยชีวภาพประกอบด้วยคำว่าปุ๋ยชีวภาพ ชื่อการค้า ประเภทปุ๋ยชีวภาพ ชื่อและเครื่องหมายการค้า หมายเลขทะเบียนปุ๋ยชีวภาพ น้ำหนักระบบเมตริก ชนิดและปริมาณจุลินทรีย์รับรอง วิธีการเก็บรักษา ระบุวัสดุรองรับ ชื่อผู้ผลิตและสถานที่ผลิต ระบุวันผลิตและวันสิ้นอายุ ต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยชีวภาพ ไว้บนกระสอบหรือภาชนะบรรจุ เพื่อใช้ในการตรวจสอบได้ โดยสามารถตรวจสอบโดยใช้โมบายแอปพลิเคชัน ได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยการพิมพ์ ดี โอ เอ AgriFactor เมื่อดาวน์โหลดมาแล้ว การใช้งานสามารถเลือกตามผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ แล้วนำเลขทะเบียนปุ๋ยชีวภาพมาใส่ เมื่อปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้ว จะได้รับเลขทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ที่จะพิมพ์บนภาชนะบรรจุหรือกระสอบ การขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉลากกระสอบปุ๋ยจะเปลี่ยนแปลงไป โดยจะมีการแสดงส่วนประกอบที่ใช้ผลิต และจะมีการระบุวันผลิต และควรใช้ก่อนของปุ๋ยอินทรีย์เข้ามาบนฉลากปุ๋ย ต้องระบุเลขทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไว้บนกระสอบหรือภาชนะบรรจุ เพื่อใช้ในการตรวจสอบผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยการพิมพ์ค้นหา ดี โอ เอ AgriFactor เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้โดยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ แล้วนำเลขทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์มาใส่เพื่อใช้ในการตรวจสอบ บทลงโทษ หนึ่ง ผู้รับใบอนุญาตขายปุ๋ยที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของผู้ขายปุ๋ยตามพระราชบัญญัติปุ๋ย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ สี่พัน บาท ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ผู้ใดขายปุ๋ยเคมีปลอม ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแส สองหมื่น บาท ถึง สี่แสน บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยเคมีปลอม ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ แปดพัน บาท ถึง แปดหมื่น บาท สาม ผู้ใดขายปุ๋ยชีวภาพปลอม ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ หนึ่ง ปี หก เดือน ถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพปลอม ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ สี่พัน บาท ถึง สี่หมื่น บาท สี่ ผู้ใดขายปุ๋ยอินทรีย์ปลอม ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ เก้า เดือน ถึง สอง ปี และปรับตั้งแต่ สามหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปลอม ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท ห้า ผู้ใดขายปุ๋ยเคมีผิดมาตรฐาน ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ หก เดือน ถึง สาม ปี และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาท ถึง สองแสน บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยเคมีผิดมาตรฐาน ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ สี่พัน บาท ถึง สี่หมื่น บาท หก ผู้ใดขายปุ๋ยชีวภาพต่ำกว่าเกณฑ์ ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ สาม เดือน ถึง หนึ่ง ปี หก เดือน และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพต่ำกว่าเกณฑ์ ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง หนึ่งแสน บาท เจ็ด ผู้ใดขายปุ๋ยอินทรีย์ต่ำกว่าเกณฑ์ ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ หนึ่ง เดือน สิบห้า วัน ถึง เก้า เดือน และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่ำกว่าเกณฑ์ ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ถึง ห้าหมื่น บาท แปด ผู้ใดขายปุ๋ยเคมีเสื่อมคุณภาพ ต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ หก เดือน ถึง สอง ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง แปดหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เก้า ผู้ใดขายปุ๋ยโดยไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ย ต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากพบการขายปุ๋ยปลอม โปรดแจ้งได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร กลุ่มควบคุมตามพระราชบัญญัติ ดังนี้ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สอง จังหวัดพิษณุโลก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หก สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้า จังหวัดชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก จังหวัดจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปด จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ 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 ห้า เก้า ศูนย์ ห้า กลุ่มสารวัตรเกษตร สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง สอง ถึง หนึ่ง สอง สี่ หรือ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ กลุ่มควบคุมปุ๋ย สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม หก ถึง สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หก เจ็ด